สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าวันนี้นะคะ ฝนลดลงค่ะกว่าเมื่อวาน 20% นะคะ เน้นตกในช่วงบ่ายค่ำเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ พร้อมกับจังหวัดฝนตกหนักนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ตอนนี้เรามาดูแต่ละภาคกันเลยค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ก็อยู่บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา กระบี่ และตรังค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนในวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลานะคะ ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลานะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย